สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นก็คือก๊อตอ๋องนะคะ คือตอนนี้ก๊อตอ๋องจะเป็นที่หมั่นไส้มากของชาวสายใต้ ก๊อตอ๋องนี่เจ้าของเบลดวิลอตทอง 9 อันใช่ไหมเยอะมาก แต่ไม่ต้องติดต่อมานะคะก๊อตขายไปหมดแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ พี่ก็ขอให้ก๊อตมาช่วยแนะนำเทคนิคการชูต Dragoon E นะคะ ให้อ๋องแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีครับอ๋องครับผม คนส่วนใหญ่จะตั้งฉายาให้ผมว่าก๊อดอ๋องครับ
แต่เนื่องจากพี่ๆหมั่นไส้ก็จะเรียกกันว่าโกดองโกดอง <laughs> วันนี้ก๊อตเอาอะไรมา
ครับเป็น
คอมโบอะไรคะ
ดรากูนครับผม
ดรากูน
BT ทุกคนน่าจะรู้คุณสมบัติกันอยู่แล้วซะส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น
ใช่
Ratchet 160ครับผม
เพราะอะไรคะถึงใช้160
คือผมกะเอามาสู้กับวิสาดล็อตอยู่แล้ว160เนี่ยมันช่วยเหวี่ยงดีครับผมเหวี่ยงเข้าไปตีมันจะไม่ค่อยอยู่นิ่งกลางสนาม อย่างน้อยมันก็วิ่งรอบวงนอกแล้วก็วนเข้ามาตีวนเข้ามาตีเรื่อยๆเน้นตีให้วิสาล็อตเอียงจนหมดแรงไปครับผม
คุณ อ๋อ นั่นก็คือคุณสมบัติของ160ใช่ไหมคะ คือเน้นในการตอนที่เข้าชนที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะชนแรงกว่า ratchet อื่น
ใช่มีโอกาสตีทั้ง over ทั้ง extreme คือ มันเป็น balance ด้วยพอใส่กับ BT จากที่ปกติ คนส่วนใหญ่อาจจะแค่ดูดเฉยๆแต่เนี้ยสามารถตีได้ ตีออก over แทน spin ได้
โอเค แล้วมีเทคนิคการชูตยังไงบ้างคะ ถ้าอยู่ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายของสนามชูตเหมือนกันไหมคะ
ก็ชูตเหมือนกันครับผมส่วนใหญ่ที่ผมชูตผมก็จะชูตแบบตั้งฉาก90องศา
ทั้งสองด้านเลย
ทั้งสองด้านเลย
แล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ เนดูแรงซะมากกว่าครับผมถ้าเจอกับสายโจมตีผมจะไม่ได้ชูตแรงมากเหมือนกับตอนเจอสาย stamina อย่างวิสาดลอส
ค่ะ
ถ้าวิสาดลอสผมก็จะชูตให้แรงมากกว่าเดิมนิดนึง ไม่งั้นมันจะ แพ้หมดแรง spin แทนถ้าเวลาเจอ stamina อย่างวิสาดลอส
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็นเจอสายโจมตีถ้าชูตแรงไปเดี๋ยวจะ burst เอง ก็เลยต้องชูตเบาลงเพื่อไม่ให้มันโอกาส
อ๋อ
burst มันน้อยลงไปด้วย
แต่ว่าถ้าต่อให้เจอสายโจมตีนี้เราไม่ต้องเอียงหน้าหรืออะไรอย่างนี้เลยเหรอคะชูตรงๆเลยเหรอไม่กลัวมัน burst เหรอ
ถ้าชูตเอียงเบมันจะอยู่ตรงกลางเป็นเป้านิ่งให้โอกาสอีกฝ่ายมาโจมตีได้ อีกฝ่ายโจมตีแรง มันก็จะ burst หรือออกโอกาสโดนตีสูง
อืม
เนี่ยถ้าผมชูตเอียง
ค่ะ อ๋อมันก็เหมือนจะเปิดก้นใช่ไหม
มัน จะเปิดให้อีกฝ่ายเนี่ยอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าเกิดว่าชูตตั้งฉากมันก็จะวิ่งวงนอก
อืม อืม
ก็เลยจะชูตั้งฉากซะมากกว่า
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าโดยส่วนใหญ่ดรากูนอีนี่ชูตั้งฉากจะดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าอยู่ฝั่งซ้ายมืออะคะชุดเหมือนกันไหมเอ่ย ถ้าใช้ของซ้ายของสนาม
ก็ชูตเหมือนกันครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ซะมากกว่าหรืออาจจะเถิบมาตรงนี้นิดนึง อยู่ที่มุมอีกฝ่ายตอนจะชูตและตอนเล็ง
อืม ก็คือเน้นให้มันวิ่งเนาะ
เน้นให้มันวิ่งหลบวิ่งหลบหลบไปเรื่อยๆเดี๋ยวพออีกฝ่ายแรงเริ่มน้อยมันก็จะเริ่มมาดูด เริ่มดูดเริ่มตีอะไรได้
คือพี่มองก๊อตอ๋องเนี่ยเหมือนเป็นผู้บริหารความเสี่ยง
หาความเสี่ยง
ใช่ไหมเหมือนผู้บริหารความเสี่ยงคือไม่ได้สนใจว่าฉันจะต้องเอา2คะแนน3คะแนนนะแต่ฉันเก็บทีละหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
ใช่ใช่
ก็คือไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาของสนามเราก็ชูดด้วยแรงประมาณหนึ่งที่ไม่แรงจนเกินไปแล้วก็ลงตรงๆโอเค
ใช่ครับ
อันนี้พร้อมหรือยังคะเราจะใส่คู่ต่อสู้เข้ามาให้ละ
ครับได้เลยครับ
คู่ต่อสู้ตอนนี้ก๊อตอ๋องจะอยู่ฝั่งขวามือของสนามก่อนนะคะ โดยมีคู่ต่อสู้ตัวแรกจะเป็นวิสัทลอสนะคะโอเค 3 2 1 go shoot อันนี้ก็คือความ attack น้อยๆ
ใช่ครับ
ขออีกสักรอบนึงเพื่อความชัวร์ 2 1 go shoot ถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะเหมือนแบบแอบวิ่งเข้าฮุก แล้วก็วิ่งออกให้วิสัทล็อตงงงนัวๆใช่
ใช่ครับ
คีย์ก็คือต้องให้ดากุลโฉบไปโฉบมาโดยที่ไม่เข้าลาย ถ้าเข้าลายดากุลก็เสียแรงอีก ต้องยิงให้มันแบบชูดให้มันโฉบแต่ว่าไม่เข้าลาย แล้วก็ไปชนวิสัทล็อตให้วิสัทล็อตมึนๆงงๆเป๋ๆ อย่างเงี้ยชัดเจนนะคะ จะลองอีกจะลองกับตัว Attack ไหมลองดูเนาะเพราะส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ไม่ว่าตัว Attack เป็นตัวอะไรที่สังเกตว่าถ้าตอนสุดท้าย
เอาไม่ออกเอาไม่เบิร์ด
เอาไม่ออกใช่ส่วนใหญ่ก็จะเสียแรงให้ดากุล
กระแทก
เพราะดากุลจะดูดได้อ่ะมาค่ะ 3 2 1 go shoot ของพอรู้ไหมว่า 160 ของกล่องไหนที่มันแน่นๆ พี่ได้ยินมาว่า 160 หลังๆ ผลิตมาจะยิ่งผลิตให้หลวม
เขาบอกว่าเป็นดันบัสเตอร์นะครับผมก็ใช้ของดันบัสเตอร์
หรอ อ๋อ
01นะ US 01
อย่างเงี้ย โอเค ลองสลับข้างดีไหมคะ คราวนี้เราลองสลับฝั่ง อ่ะ ตอนนี้สู้กับวีลอตนะคะ 3 2 1 go shoot ออกเฉย มุมอร่อย อีกสักรอบค่ะ 3 2 1 go shoot <laughs> มุมอร่อยจริงๆ ขอได้ลงพื้นหน่อยได้ไหม 3 2 1 go shoot โอ้ยถูกเคาะลง over เลย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น
ชนะสปินแล้วก็
โอเค เขาอยากชนะ spin ให้ดู 3 2 1 go shoot โอ้ย
ทำไมต้องชนะสปินเรา
3 2 1 go shoot โอ้ย ไม่กลับด้วย 3 2 1 go shoot อุตส่าห์จะฟิน อดฟิน 3 2 1 go shoot เพราะพี่เห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างฟินิกหรือว่าไทรันโนบีดอย่างเงี้ย เวลาตอนสมมุติว่าแรงตอนแรกเยอะ ตอนท้ายเกมเจอดากูนทีไรนะ โดนดูดตลอดเลยสำหรับ วิดีโอนี้พี่ก็ต้องขอบคุณอ๋องมากๆเนาะก็เวลาไปแข่งถ้าเจออ๋องหรือก๊อตอ๋องหรือพี่อ๋องนะคะ ก็ทักทายกันได้ หรืออยากจะได้เทคนิคการชูดอะไรก็เบลเดอร์ใหม่ๆ ก็สามารถเข้ามาทักทายเข้ามาถามได้เลย พี่ๆทุกคนใจดีและยินดีสอนนะคะสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ